เคยไป
น่ะ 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 อีหยัง เว้าใหม่เบิ่ง แม่สิอยู่ ให้เจ้าอยู่นี่เด้อ
บ่
อยู่ห้องนี่ เห็นบ่ แม่สิไปซื้ออันนี้คราวเดียว เจ้าสิไปไสนำแม่
ข้อยสิไปซื้อน้ำ
ห่างจากแม่บ่ได้พอเมตรบ่ ห่างวินาทีเดียวก็บ่ได้บ่
ได้
ได้บ่ ได้ก็ถ้าแม่อยู่ห้องเด้อ
บ่
เอ้า
น้ำหวานสบายแซ่บบ่แม่
เจ้าเอา
แม่น แห้งแซ่บกว่าน้ำหวาน
ตอนนั้น
ข้าวโพดหวานอีก
สามีบ่อยู่ อาหาร
เฮ็ดเลยเหรอแม่เอ้ยใหม่ๆ
อาหาร
นั่นแห้งแซ่บ
สามีบ่อยู่ ข้อยก็ยังอยากเข้าไปห้องน้ำกับเจ้า
บ่
เออ
โอ้ย
อีกนะ มีแต่อมขนม
ไผอมขนม
เจ้า
โอ้ย <laughs> ลงมาทางลุ่มพี่น้อง แดดขนาดเนาะมื้อนี้ ลงมาสิไปซื้ออันนะ ข้าวปุ้นมาตำกิน อยากกินส้ม แล่นไวๆ ไป มันแดด ไป แล่น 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 โอ้ย แดดคักแดดแน่ 3 โมง 2 โมงครึ่ง สิ 3 โมง แดดเป็นแดด แล่น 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 ร้านค้าเขาเจ้าก็เริ่มตั้งร้านอาหารแลง โอ้ย สาธุ มื้อนี้ตลาดนัดเด้มื้อนี้ มื้อนี้วันศุกร์ ศุกร์ พฤหัส ศุกร์ เสาร์ อาทิตย์ ตลาดนัดอยู่อันนี้ ขายเครื่องหลาย ฮ้อนคักพี่น้อง นะ จับมือแม่ อย่า
แม่จับมือข่อยเด้อ ห้ามปล่อยข่อยเด้อแม่เด้อ
ไป เดิน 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 เดินไป ขึ้นตลาด ย่างไว้ อากาศร้อนขนาด ครบชุดเลย 20 บาท แต่ว่าเฮาซื้อไปแล้วเด้ ก็เลยบ่ซื้อ เออ เดี๋ยวแม่เอาให้ 10 บาทเหรอคะ นี่จ้ะ 10 บาท ซื้อแนวไปตำส้ม ไป เดี๋ยวแม่ซื้อให้ไป เอ้า
ขอบคุณย่าพลอยมากๆ นะคะ ที่พาไปเที่ยววันนั้น แล้วก็ส่งของมาให้หนู
โอ้โห ใช่ ขอบคุณย่าพลอย ย่าฝากเงินมาให้สายป่านซื้อขนมไง
หรอ
สบายดีพี่น้อง สวัสดี FC สู่ผู้สู่คน มื้อนี้ได้ของฝากจากแม่พลอยเนาะ
แม่พลอยของหนูไงแม่
แม่พลอยของหนูเหรอ พี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิเปิดของเนาะ ขอบคุณย่าพลอยเด้อ ขอบคุณแม่พลอยซะเนาะ แม่พลอยอยู่จังหวัดเชียงรายเนาะพี่น้อง ฝากของมาให้สายป่านกับแม่กินอยู่ห้อง ฝากมาตั้งแต่หลายมื้อเลยพี่น้อง แต่ว่าข่อยน่ะบ่เห็นว่ามันอยู่ลุ่ม สงสัยฮอดมื้อวานนี้แหละมั้ง หรือจั่งใดก็บ่ฮู้ แล้วจั่งใดเขาคือบ่โทรมาหา แต่มีคนส่งโทรมาหาข่อยวานนี้ ย่านฮอดวานนี้หั่นแหละ แม่พลอยลาวฝากของมาให้กิน กล่องที่มันบุบเบิดพี่น้องเอ้ย ฝากมาแต่เชียงรายพุ้น ป้า กินเบิดบ่เฮ้ย ป้า ย่าพลอยฝากมาหลายอีหลีพี่น้อง
แม่ของข่อยวะหะ ของข่อยเนาะ
ป้า เบิ่ง
ขอบคุณย่าพลอยนะคะ
ขอบคุณย่าพลอยค่ะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ ดีใจบ่สายป่าน
ดีใจ
ป้า พี่ ตัวนี้หมูหยอง ป้า เนี่ย แม่ลาวคือฝากมาหลายแต่ปีโป้สายป่าน โอ้ย ไปเฮ็ดเสียงดังจ้ะ ตัวนี้แคบหมูเนาะพี่น้อง แคบหมู แล้วก็น้ำพริก ป้า นี่คือฝากมาหลายแท้ เฮาสิกินเบิดอะ เดี๋ยวว่าเอื้อยก็สิเมือแล้ว พอดีได้ฝากเมือบ้านเลยเนาะ อันนี้น้ำพริก น้ำพริกหมู ขนม ขนมอันนี้แซ่บๆ
กินไหม
เออ กินโลดลูก ป้า ย่าพลอยฝากมาหลายดี มีแต่ขนมพี่น้อง ของกิน ขอบคุณแม่หลายๆ เด้อ ขอบคุณแม่พลอย เพิ่นงวดก่อนเพิ่นก็ฝากเงินให้สายป่านซื้อขนม
ตอนนั้นเด้
เบิ่งตัวนี้
มันมีกระโปรง
บ่ได้ไปไสพี่น้อง เดี๋ยวตอนแลงๆสิพา
กระโปรงข่อยบอกอ่ะ
ไป พาสายป่านไปย่างตลาด
กระโปรง กระโปรงข่อยว่านี่แม่
บ่จักแหล้ว จักย่าฝากอีหยังมา ตัวนี้ เบิ่งก่อน อะไร โอ้ เสื้อผ้า อันนี้จะเป็นเสื้อผ้า โอ้ สายป่านได้ตุ๊กตาอีกแล้ว โอ้ ข้อยคิดง้อ บัดข้อยสิเมือเด้อ ข้อยสิขนของเมือบ่ได้ เอาไว้ห้องนี้ได้บ่ แล้วให้เขาฝากเมือเนาะ เบิ่ง อ้า สายป่านได้ตุ๊กตาสวย เย้ ดีใจไหม ขอบคุณ ขอบคุณย่า
ขอบคุณย่าพลอยมากๆ นะคะ
โอ้ ตัวนี้ กระเป๋าเนาะ แม่ลาวฝากกระเป๋ามาให้
ของใครน่ะ
เอ้า มันใส่จั่งใดบัดนี้ มีสายบ่ โอ้ กระเป๋าไฮโซบ่ อุ๊ย ใส่เป็นอยู่บ่ แม่นบ่ ลาวบ่ได้ซื้อมา บ่ได้ใส่จักเทื่อ
เอาให้ข่อยแน่เด้อ
สวย ขอบคุณแม่หลายๆ เด้อ สวย สวย สวยค่ะ กระเป๋าหนัง
ทำให้เห็น
ตัวนี้จะเป็นเสื้อผ้า จะเป็นเสื้อผ้า โอ้ เสื้อผ้า แม่ก็ซื้อมาจ้ะ อิหยังอันนี้
ชุดนอน
เสื้อ
ชุดนอน
ชุดนอนเนาะ โอ้
แม่ของใครน่ะ
ข่อยสิได้ บ่ได้ใส่ดอกเนาะ ย่านสิได้เก็บไว้อยู่เป็นคือเก่าหั่นแหละ ย่านสิได้
แม่ฝาก วัน ข่อยอยากได้กระโปรงนะ
เออ เดี๋ยวแม่หาให้ เดี๋ยวแม่ซื้อให้ อันนี้คือหยัง อ๋อ กางเกง เออ ได้เนาะ โอ้ มีได้กางเกงใส่ แต่คือสิบ่ได้ใส่อยู่นี่ดอกเด้อบัดนี้ ป้าผิ ข่อยคิดง้อเด้อ ข่อยสิเอาเมือยาก โอ้ มักอยู่บ่ บ่มักบ่
งามเลย
กางเกงข่อยนิดเดียวเลย
เดี๋ยวสิแบ่งให้เอื้อยนำ
นะ
คันเอา
กา กางเกงข่อยนี่นิดเดียวหลาย
กางเกงตัวนี้เดียว มีแต่สีลายเนาะ
แม่
ฮะ
กางเกงข่อยนิดเดียวหลาย
เออ เดี๋ยวแม่ซื้อให้ใหม่ ที่เสื้อตัวใดบ่ได้ใส่ก็สิแบ่งให้เขาเจ้าเนาะพี่น้อง ผู้เขามัก ตัวนี้เสื้อเขาเราบ่ได้ใส่แล้วมั้ง อีแม่พุ้นเด้อ ลาวสิอยากใส่เสื้อตัวนี้ ยามฮ้อน เอาเมือบ้าน อีแม่หาลาวใส่เบิดได้นี่ เสื้อตัวนี้มันใส่ม่วน โอ้ย ขยะเด้ ข้อยคิดงอ คันมีของหลายข้อยคิดงอโลด ข้อยบ่ได้เอาอย่างเมือเด้อ บัดเมือข้อยสิเมือแต่โต
ฝากโลด เขามีรถຮັບຝາກຢູ່ ສົ່ງຮອດລາວ.
เสื้อแขนยาว ยามหนาว ยามหนาวนี่ โอ้ย งามงามตัวนี้
เสื้อกันหนาวข่อยบ่ทันมี
อีหยัง เสื้อคือกันเนาะ เสื้อว่ะ กางเกง แม่นบ่ เออ กางเกง อู้ อีแม่มักเด้นี่ มันใส่สบายนี่ นี่ก็อีแม่มักบ่ได้นี่ ใส่สบาย อู้ ไว้
แม่วาง เสื้อกันหนาวอะ ข่อยบ่ทันมีอะ
เออ เดี๋ยวมันก็ซื้อให้เจ้าอีก เจ้าอยากได้ตัวใด ตัวนี้เสื้อแขนยาว โอ้ สุดโยม ตัวใดเฮาบ่ได้ใส่บ่ได้ เฮาก็แบ่งให้คนอื่นเนาะพี่น้อง อยู่บ้าน เขาเจ้าแฮงอยากได้เสื้อผ้า เสียดายแต่เฮาเอาเมือบ่ได้ซื่อๆ ตัวนี้เป็นชุดคนท้อง ชุดอันนี้เพิ่นใส่บ่คือดอก เออ หลายอยู่เฮ้ย เสื้อผ้าแม่ลาวฝากมา มีแต่อีแม่แหละลาวใส่อยู่เฮือน เสื้อตัวแม่ลาวฝาก โอ้ ใส่ม่วนเด้ ใส่สบาย บ้า มีแต่เสื้อไฮโซ มีแต่เสื้อเฮาใส่บ่คือ อิ๊ะ มันได้ลายมันพี่น้องเอ้ย บางไปอันนั้นลาวก็ฝากมาเลยอยู่เนาะ เสื้อตัวนี้ก็ใส่เวลาข่อยขี่มอเตอร์ไซค์ ขี่รถจักร เอาตอดจังซี้นะ มันก็หาดีงาม ใส่ระบายอากาศ นี่อีแม่ <laughs> เสื้ออีแม่ เดี๋ยวไปฮอดมืออีแม่พุ้นแหละ ນີ້ກໍອີແມ່ນີ້ ໂອ້ ມັກໄດ້ນີ້ອີແມ່ ມີແຕ່ຜ້າດີໆ ພີ່ນ້ອງ. ໂອ້
ຫຼົ່ນ.
ອີຫຍັງ? ໂອ້ ເສື້ອກ້າມ ໂອ້ ອີແມ່ມັກໄດ້ນີ້.
ຄ່ະ.
ນີ້ ໃສ່ເຢັນ. ກັນເດີ. <laughs> ເອີ ຕົວນີ້ດີ.
ມາ ຫັ້ນແຫຼະ ຂ້ອຍຢາກໄດ້ຂອງໄປຝາກແມ່ໃຫຍ່ຫັ້ນແຫຼະ.
ບໍ່ ໄປເອົາບໍ່ ເສື້ອໄປຝາກແມ່ໃຫຍ່?
ເອີ ເອົາ.
ເອີ ຕົວນີ້
ແຕ່ເຈົ້າຢ່າລືມຊື້ໃຫ້ຂ້ອຍເດີ.
ນີ້
ເດີ.
ເອີ ອີແມ່ກໍໃສ່ໄດ້ນີ້ ໃສ່ເບິດເລີຍໄດ້ນີ້.
ແຕ່ລະກໍມີແຕ່ຂອງຂ້ອຍ. ແມ່ບໍ່ຊື້ໃຫ້ຂ້ອຍວ່າຊະ.
ໂອ້ ເສື້ອຄໍສຸດ ມັນມີແຕ່ເສື້ອຍືດຜ້າດີໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຜ້າໃສ່ມ່ວນໄດ໋ນີ້ ຄັນໄປຊື້ກໍແພງ ໂຕລະ 200-300.
ເອີຍ ມີໄຟເສີຍເນາະແມ່ເນາະ ມີໄຟເສີຍ ຍາມກາງຄືນກໍເອົາໄປໃສ່
ເດີ. ມີແຕ່ຊິຄັດເອົາເນາະພີ່ນ້ອງ ໂຕໃດທີ່ແບບເອົາເມືອໄດ້ຈັ່ງເອົາເມືອ.
ໄຟຂ້ອຍເດ້ນີ້ແມ່ ໄຟ
ຈະເອົາເມືອເບິດ ເຂົາມີລົດຮັບ.
ໂອ້ ເຂົາມີລົດຮັບຂອງເນາະ.
ໂອ້ ເຂົາມາເອົາຢູ່ນີ້ ບອກທີ່ຢູ່ເຂົາ ເຂົາມາຮັບເອົາ.
ໂອ້
ລົດຕູ້
ແມ່ນເນາະ ເຮົາກໍເອົາເມືອບ້ານນີ້. ໂອ້ ກາງເກງພີ່ນ້ອງ ເມືອໃຫ້ຄົນຢູ່ບ້ານ. ຕົວນີ້ເສື້ອແມ່ພອຍ ຄົນທ້ອງພຸ້ນແຫຼະ ຄົນມັກຊຸດໂລງ ຂ້ອຍນະບໍ່ມັກ ຂ້ອຍຊຸດໂລງ.
ໃສ່ເບິ່ງ
ຮະ?
ໃສ່ເບິ່ງ
ໃສ່ບໍ່?
ແມ່ຫວານນະ.
ຮະ?
ຂ້ອຍຢາກໄດ້.
ເອີ ດຽວແມ່ຈະໃຫ້. ຊິຄືວ່າ ເອີ ຊິໃສ່ໃຫ້ເບິ່ງ ຄືບໍ່ຈັກເນາະ ໃສ່ຈັ່ງຊີ້ບໍ່ໄດ້. ສະໜິງເດີ ຄືເນາະ ສະໜິງເອົາມາໃສ່ເນາະ. ບໍ່ ຄືອີຫຍັງວະ?
ມາ
ຂ້ອຍບໍ່ມັກ ຂ້ອຍຊຸດແນວນີ້.
ພາຂ້ອຍໄປຫາ ພາຂ້ອຍໄປຫາຄົນທ້ອງຢູ່ຫ້າງພຸ້ນ ຂ້ອຍເห็ນຄົນທ້ອງຫຼາຍເດ້.
ບໍ່?
ເອີ ວັນຄືນຫາ.
ໂອ້ ຕົວນີ້ກໍທ້ອງຢູ່ບໍ່? ແມ່ທ້ອງຢູ່ບໍ່ນີ້?
ບໍ່ທ້ອງ.
ໂອ້ ບໍ່ທ້ອງເນາະ. ໂອ້ ຂອບຄຸນ ຂອບຄຸນແມ່ພອຍຫຼາຍໆເດີ ຂອบຄຸນຫຼາຍໆເນາະ. ໂສ້ງເສື້ອ ເສື້ອຜ້ານີ້ ຄັນແມ່ນ ອັນນີ້ກໍຊິເກັບໄວ້ຫ້ອງນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ.
ພາຂ້ອຍໄປຫາຄົນທ້ອງແດ່ເດີ ຢູ່ຫ້າງ.
ແລ້ວບັດນັ້ນກໍຊິໃຫ້ລົດເຂົາເຈົ້າມາເອົາເນາະ ຝາກເມືອບ້ານເອົາ. ແຕ່ຂອງກິນນະຊິກິນຢູ່ນີ້ແຫຼະເນາະ ກິນຢູ່
ມາ
ນະ ເສື້ອຜ້າດຽວເຮົາຊິຝາກເມືອເອົາ. ປະ ດຽວອີກສອງມື້ອື່ນ ບໍ່ມື້ອື່ນກໍມື້ຮື ກໍໜ້າຈະໄດ້ໄປຫານ້ອງນິວໄດ້ແຫຼະເນາະ. ໄປຫຼິ້ນກັບນ້ອງນິວໄດ້ ໄປຫຼິ້ນກັບ ຊິໄປຫຼາຍໆບ່ອນແດ່ພີ່ນ້ອງ. ອື່ນມື້ນີ້ແຫຼະ ໄປໄດ້ຈັ່ງຊິມາປີໃໝ່ເນາະ. ຟັງເບິ່ງ ບາງທີເອື້ອຍກໍກັບບ້ານອີກບໍ່ດົນ ແມ່ສາຍປ່ານກໍຊິຢູ່ກັບລູກສອງຄົນ. ໄປພີ່ນ້ອງ ບາຍບາຍ ເຈີກັນໃໝ່ຄລິບໜ້າເນາະ. ຂອບຄຸນແມ່ພອຍຫຼາຍໆເດີ ຂອບຄຸນຫຼາຍໆ. ເອີ ແມ່ຊິແກ້ນີ້ແຫຼະ.
ຈະຫາໃສ່ກະໂປງຂອງຂ້ອຍ ຍາມອາຫານ ຍາມຊອງນີ້ຂ້ອຍຊິໃຫ້ຊອງທີ່ຄັນຫຍິບໃຫ້ມັນນ້ອຍໆ.
ເອີ ດຽວແມ່ຊິເອົາໄວ້ໃຫ້ເຈົ້າໃສ່.
ແລ້ວກໍໃຫ້ຂ້ອຍລອງໃສ່.
ແຄບໝູຜູ້ເຕັມຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ແລ້ວກໍໃຫ້ຂ້ອຍລອງໃສ່ອີ່ຫຼີ.
ເອີ ແຕ່ຂອບຄຸນຍ່າພອຍນີ້ຕິ.
ຂອບຄຸນຄ່ະ.
ຍິ້ມງາມໆ ຍິ້ມງາມໆເດ້. ຕົວນັ້ນເປັນແຄບໝູບໍ່? ໄປ ບາຍບາຍປ້າລຸງແດ່ເດີ. ບາຍບາຍ ຂອບຄຸນຍ່າພອຍມາກໆນະຄະ. ກິນດີໆ ຈະຫຼູດເຂົ້າຄໍຕາຍ. ແມ່ບອກຈັກເທື່ອແຫຼະ ຫຍ້ຳ ຫຍ້ຳ ປະດູດເຂົ້າຄໍ ບໍ່ມີໃຜເອົາເຈົ້າທັນໄດ້ເດີ ຕາຍໄດ້ເດີ. ບາຍບາຍ.